สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog PP125 นะครับ วันนี้ก็ มาแบบเรียบร้อยกันหน่อย ก็ ต้องขอแสดงความเสียใจกับเม่นก่อนที่คุณยายได้เสียไปเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็มีการจัดพิธีศพแล้วก็จะมีวันจะเผากันในวันที่ 16 นี้ ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจด้วย ไหนๆพูดถึงเรื่องคนที่จากไปก็ เลยคิดถึงเรื่องคนที่จากไปของชีวิตตัวเองบ้าง ชีวิตคนเรามันสั้นนะครับ คนเรา มีพบก็ต้องมีจาก ไม่ว่าจะจากด้วยวิธีแค่เลิกคบ แค่หายไปเฉยๆ ไปเรียนต่างประเทศแล้วไม่ได้กลับมา หรือว่าไปอยู่เมืองนอกเลย หรือว่าตายจากกันไป ไม่ว่าวิธีไหนก็ถือเป็นการจากลา ก็ถือเป็นเรื่องเศร้าทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย คือตัวผมเองก็ผ่านมาในระดับหนึ่งนะฮะ อาจจะไม่เท่าผู้ใหญ่หลายๆท่าน แต่ก็รู้สึกได้อย่างหนึ่งว่าทุกอย่างมันมีจุดที่เป็นไปของมัน เหมือนคำที่ทุกคนพยายาม พูดกันแล้วก็ได้ยินกันบ่อยๆว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด เราไม่รู้เลยจริงๆว่าพรุ่งนี้ สิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้จะยังอยู่กับเราหรือเปล่า เรายังไม่รู้เลยว่า คนที่อยู่กับเราข้างหน้าตอนนี้ พรุ่งนี้เขาจะยังอยู่กับเราหรือเปล่า ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม อย่าทำให้ตัวเองเสียใจทีหลังนะครับ อย่างที่ผมเคยเป็น ต้องย้อนกลับไปนิดนึงในวันที่แม่ผมเสียเนี่ย มันเป็นเรื่องเสียใจเล็กๆ เรื่องนึงที่รู้สึกว่าถ้าโชคไม่ช่วย ผมคงไม่ได้เห็นหน้าแม่ก่อนเสีย วันนั้นเป็นวันที่ผมต้องเรียนเป็นคลาสเรียนทั้งวันนะครับ กลับไปตอนประมาณปี2 ก็ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เสื้อเหลืองประท้วงกันแหละ แล้วก็แบบเราก็ขาดเรียนหลายรอบ แล้วก็แบบว่าไม่อยากจะขาด แต่อาการแม่เราแย่ลง เรารู้ตอนเช้าแล้วว่าแบบแม่แย่ลง แต่แบบเราก็ยังจะไปเรียน ทั้งที่ความจริงก็ ถามว่าใจเราก็อยากจะไปหาแม่ไหมอยาก แต่คือเราก็รู้สึกมันขาดไม่ได้ แล้วก็ กลายเป็นว่า มันในทุกอย่างครับในโชคร้ายมีความโชคดี วันนั้นอาจจะเป็นโชคร้ายของประเทศไทยที่เสื้อเหลืองยึดสนามบินสุวรรณภูมิ แต่ก็ กลายเป็นความโชคดีของผมที่ทำให้ผมได้หยุด และผมก็ได้ไปหาแม่ที่ห้อง ICU แล้วก็หลายๆ คือในช่วงที่ลำบากก็ทำให้เห็นนะฮะว่าหลายๆคนที่รักและเป็นห่วงเราเป็นยังไง เพื่อนๆก็มาเยี่ยมคุณแม่เรา คุณแม่เราที่ แม้แต่ลืมตาก็ลืมไม่ได้แล้ว พูดก็พูดไม่ได้แล้ว ตัวบวมไปหมด เพราะว่าอาการไตวายมันเริ่มละ แม่ผมจริงๆก็เป็นมะเร็งปอดนะฮะ แต่เสียเพราะไตวาย สุดท้ายก็คืนวันนั้นคุณแม่ก็จากไปอย่างสงบ อย่างน้อยก็ ผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดวันนั้น ไม่เกิดเหตุการณ์โชคช่วยแบบนี้ ผมจะเสียใจขนาดไหน ถ้าเกิดไม่ได้เจอคุณแม่ ก่อนที่ท่านจะไป ก็อยากจะฝากให้คิดกันนะครับว่าทุกวันนี้คนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นแฟน หรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เรา ทำเต็มที่กับสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเราหรือยัง อย่าเก็บอะไรไว้ให้เสียใจทีหลังฮะ มีอะไรก็พูดออกไป มีอะไรก็ทำให้กัน วันนี้ก็มาใน แง่ของคนเรียบร้อย <laughs> ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ จำไว้อย่างหนึ่งว่า คนยังอยู่ก็เท่านั้นแหละที่จะแก้ไขปัญหาได้ เพราะฉะนั้นก็ สู้ต่อไปครับทุกคน โดยเฉพาะเม่นและครอบครัวของเม่น ยังไงเป็นกำลังใจให้นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย